คลิปส่องผีสวัสดีครับช่องส่องผีขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คลิปส่องผีคลิปนี้เราจะส่องหาความจริงที่เขาเล่าว่าเขาเป็นใครอ่ะไม่รู้เป็นโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่มีผีสาวเจ้าที่คอยตามคนที่เข้ามาที่นี่กลับไปที่บ้าน แล้วสิ่งที่ทีมงานช่องสองผีเจอจะเป็นอย่างที่เขาเล่าว่าหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณไปชมพร้อมๆกันเลยครับคนนี้แหละที่เป็นวิญญ,ญาณที่เป็นผู้หญิงให้ขาบอกให้ทุกคนไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามานะคะเขาเตือนไม่ทุกคนเข้ามานะคะไม่ใช่เตือนให้ทุกคนเข้ามาทาเข้าวผีผมได้ไหมคือนางวีผมวีผมผีผมหน่อยครับอ่บีผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เห็นได้เห็นแม่เห็นได้เห็นได้เลยค่ะอันนั้นผมเขายาวนะคะจานขนาดนีผมสีขมูนแบบเสยใส่ผมใส่ผมเนี่ยลองชูแขนสองแขนได้ไหมสองแขนขึ้นอ่ะลองชูแขนสองแขนขึ้นชูชูแขนสองแขนได้ไหมครับชูแขนหน่อยอ่าชูได้ค่ะชูแล้ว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 เ้ยชูแลนะชูแล้วนะเขาบอกเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเขาก็ตื่นมาอยู่ที่นี่เขาถูกทำร้ายเขาดุร่างมาที่นี่ทำไมมาอยู่ไม่แล้วก็เขาเหนื่อยแล้วเขาโดนทุกข์งรมาร สรุปชื่อฝนหรือชื่อมะปางอ่ะเมื่อกี้เธอเรียกฉันชื่อเรียกว่าฝนเรียกมะปางแล้วบอกอาจารย์ว่ามะปางแต่เมื่อกี้เธอพูดว่าเธอชื่อฝนแล้วสรุปเธอชื่อฝนชื่อมะปางมีเบอกชื่อฝนนะก่อนหน้านี้ในตำนานใช่ป่ไหมไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเพราะเมื่อกี้เขาพูดว่าเขาจะชื่อมะปางฉันชื่อมะปางแล้วพอเสร็จปุ๊บชื่อฝนด้วยฝนเหนื่อยฝนอะไรก็ไม่หมดเขาตามมาตามมานะคะโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวจะยกบุญกุศลให้นะเอาบุญกุศลไป ไมพลังงานเราถึงจับได้เขาได้แบบไม่ไปไหนเลยอ่ะเขาขอบุญอยู่ไงว่าเมื่อไหร่จะเอาบุญให้ฉันทีเมื่อกี้เขามีข้อต่อรองว่าถ้าฉันยกแขนให้เธอดูสองข้างเธอต้องเอาไก่ทอดไหมฉันกินนะแล้วขอแป,ป๊บซี่ด้วยขวดหนึ่งใหญ่ๆเขาบอกว่าอย่าลืมนะที่สัญญาไว้โค้โกโเดี๋ยวไปเอาโคกให้อยู่หลังรถไปเคฟซีอ่ะเคฟซีไม่มีจ้าบอกแล้วมีโค้กจ้างลุงซื้อให้แล้วลุงจะซื้อให้ไหม อันนี้ที่ว่าสนาของน้องเขาคุณผู้ชมครับหลังจากวิญญาณน้องน้ำฝนร้องขอทางทีมงานก็รีบดำเนินการจัดหาสิ่งที่เธอต้องการมาให้แต่หลังจากนี้คุณผู้ชมลองสังเกตให้ดีนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเฮ้ยผมูหลุกค่ะก็เขาชอบพี่บวยเฮ้ยม่อหูลุกเฮ้่ลุก ผมรู้ผมรู้จริงเลนทำไเงียบเดี๋ยว่เลนทำไมเงียเขาเกาะแล้วเขาก็ทําทำ่าไปแฝงอยู่ข้างหลังพี่บวยอ่ะม่คือยังไงาทานอะไรเดี๋ยวมานจะ่ใไรเดี๋ยวเขาทำอะไรไม่ใช่เราต้องบอกให้ท่ผู้ชมรู้ด้วยเราเขาทำอะไรผมอยู่ครับเงียเงยเงเงพี่วยอ่ะเขารู้จักพี่เหรอเขารู้จักพี่เฮ้ย กิจเอาหลอดให้เขาหน่อยหลอดอันนี้ได้ไหมครับหลอดไม่ได้ค่ะคนอื่นดูดมาแล้วเดี๋ยวเอาหลอดเลยครับต้องตัดทูบด้วยปะคะมีเราเจอผีต้องมากเนาะต้องตัดทูบด้วยไหมไม่ได้ไม่ฝังฝังข้ากลีไม่ได้เขาไม่ใช่ศาสนาเราเมื่อกี้ใครพูดว่าฝนมีตำนานหรืออะไรอ่ะใช่ค่ะตำนานว่าคือเขามีเพราว่าผู้หญิงเขาบอกว่ามีคนตามไปอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยไปไปอ่ะ เหมือนไปเขาเรียาไปอามเขาแล้วทีเนี้ยเขาอะแทงเขาไปโดนแฟนแล้วแฟนเขาก็ตื่นแล้วแฟนเขาก็เขยาเ่าเรียกเขาแล้วผู้หญิงนั้นก็หันหน้ามาบอกโอูไม่ใช่เมียมุงกูนนชื่อฝนอย่างเงี้ยค่ะเลนถามฝนว่าได้ตามไปนะจริงๆริงไหมเรื่องนี้ที่ที่แมมพูดเรื่องจริงไหมอะไรครับเฮ้ยออเฮ้ยคุณผู้ชมครับแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆหลอดก็ดันขึ้นและกระดกลงกระดกลงเองโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตให้ดีทางทีมงานได้เปิดกระปองโคกไว้สักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุใดก็าตามช่องส่องผีไม่ได้มีเจตนาให้คุณผู้ชมงงงายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผีและวิญญาณมีจริงหรือไม่ไม่สำคัญแต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนควรรู้คือ บาปบุญคุณโทษนั้นมีอยู่จริงและหนึ่งชีวิตไม่ได้หยุดแท่ความตาย